อะไรก็ได้เขาวิ่งเขาจะวิ่งไปแล้วเจอปู โอ้โอ้
โอ้
ดงสเปน ดงห้องตันแล้วนะเกม โอ้เกมไม่อยู่กูก็ว่ากูติดอะไรเฮ้ยใครเปิดประตู
โอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้พอย
แหมแหมบารมีกูสูง มันไม่กล้าเกกู
โดนแน่แม่ไอ้เหี้ย บารมีมึงสูง บารมีสูงไม่ได้ ไม่ทันขาดคำ
เหี้ย
เฮ้ยเราลองยกมันป่ะอยากรู้ว่าสามคนพอเปล่าอ่ะ หัวเกือบขาด
เอาเถอะ เอาเถอะ
ไปได้แล้วพอเลิกนับตังค์ได้แล้ว อะไรก็ได้เขาวิ่งเขาจะวิ่งไปแล้วเจอปู โอ้กูกูเดาหวยไม่ถูกแบบนี้บ้างวะโอ้ย
เป็นคนอย่างนี้
โอ้ย ไอ้เฮียกูวิ่งไปกูบอกว่าขออย่าเจอพระปู่ไอ้เฮียพระปู่ดักอยู่ข้างหน้าไอ้เฮีย โคตรเฮียเลย
นั่นแหละคือเสียงสุดท้ายที่กูได้ยินของมึงแล้วกูก็หลบ
ไอ้เฮีย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวออกออกไปเอาอันนี้ก่อน
ได้
เอาคนเพิ่มก่อน
อุตส่าห์บอกตั้งเสียดายว่าอย่าอย่าเจอพระปู่พระปู่แม่ผมมาเลย
เล็ดเลย
มัน burn มัน burn-in นะบอกไว้ก่อนนะมัน
เออ
เออ
burn-in นะ ทางลี่ทางลี่ทางลี่เออเอาเอามึงมาอ๋อลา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 
ว่าจับตูปล่อยตูแล้วนะ
หัวจับหัว ดังหัวขึ้นไปหน่อยได้ไหม
อ่า
ตั้งได้ตั้งได้แล้ว
ตั้ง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 เออได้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 
เออ โอ้
พอพอพอ
อ่า ปล่อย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 
โอ้
เออ
อ่า
โอเ
ใช้ไล่ใช้
ดันดันรถ
ค
ไล่
เลยรถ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 ข้างหลังมึงอะรถ
ดัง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 ให้มันติดมุมกล่องไหมเอาเอาตัวดัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ละอ้าวถอปลาเดี๋ยวลือจะดงบี้อ่ะเอาไป
วันนี้ลังรวย
ต้องบอกว่ายังไม่เจอตัวอะไรแต่หากมันเลยเป็นแบบนี้ถ้าเจอตัวถ้าเจอตัวอื่นนะโหไม่น่ารอดว่ะ อยากอยากเจอไอ้หนังไข่อ่ะไอ้หนังไข่แม่ง ไม่ได้เจอนานคิดถึงเฮ้ยทำไมประตูมังเปิดกูไม่เคยเข้ามา
โอเค
นั่นดิ
ประตูมังเปิดว่ะ
เอ๊ะประตูบังเฟิกได้ยังไง
ประตูเปิดหลายบาง
นี
พวกเรา
เลย
่
ไป
คม พวกเรารวม
เฮ้ยเป็ด
ไปไหนอะ
พลัง เฮ้ยอย่าชนเป็กอย่าชนเป็กยุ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 ก
มองไม่เห็นอ่ะเฮ้ยเอเลี่ยนโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยระเบิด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 
โอ้
โอ้โดนหนังไข่หนังไข่
ต้องทำยังไง
หนังไข่หนังไข่ช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
ดู
เฮ้ยระเบิดโอ้ยโอ้ยเหี้ยนี่เอง
โอ้ยเป็ด
โอ้โอ้อาคิวอาคิวเลยโอเคไหม
โอ้ ย เออตัวเถา
แล้วอันนี้ใครตายอ่ะ
หนังไข่หนังไข่
อาเป็ด หนังไข่แตกแล้ว
หนังไข่อีกตัวมีหนัง
ใช่เหรอ
อีกตัวหนึ่ง
ไข่อีกตัว
มีอีกตัวด้วย
ถือถือเดี๋ยวเดี๋ยวอ้วยยกมาเองถือ
อาตีระวัง
เฮ้ย มังเจ็บเปล่า
โอ้ ย
มึงมานี่เลย
เออ
มึงมานี่เลยมึงเจ๋งเหรอมึงเจ๋งอ่ะ
เออ
จับจับหัวมันจับหัวมัน
เจ๋งเหรอ
โอ้
มึงเจ๋งเหรอมึงเจ๋งเหรอกระแทกกระแทกกระแทก
อืม เจ๋งเหรอ
เขย่า
มึงเจ๋งเหรอเจ๋งเหรอ โอ้
อ้า
โอ้
ยอย่า โอ
ตัวเถา
้ย
ไอ้หนังไข่
เอ้ย
โอ้
ตัวเถา
มึงเอ้ยตายแล้ว
ย
เอ้
โอ้ย
โอ้
ย
ห้าสิบโอ้ยอาคิวล่วง
ย
เอาไหมเอ้ยมันอ้า
โอ้
ดงสแปม
ย
ดงสแปม
โอ้ ย
ไม่ล็อกแล้ว
โอ้ ยโอ้ย
เออ
เอ้ย
มันซีซี่อ่า
เออ ไอ้เหี้ยเอ้ย มังซีซี
เอา
เป็นอย่างนี้ไปละยังไงวะ
พวกนี้พวกนี้ พวกนี้ไม่ร่วมมือกันเลยคงหนึ่งขึ้นคงหนึ่งลง มันจะไปกระแทก
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เข้ามา เข้ามา
โอ้ กูเห็นไอ้แมน
ครับผม
กูโดนอะไรก็ไม่รู้
มึงไม้มึงตีตัวเองอ่ะแมง
เกือบจะไม่รู้แต่ว่า
กระเด้งออกไปเลย
บอง ฮ่าฮ่า
ไอ้เหี้ย ต้องรีบไปด่านอื่นแล้ว ฮะ
อาตี อาตี
อุ้ย อย่าเบะ
กูเข้าใจแล้วว่ามันทำมาได้สูงๆทำไม
นั่นเสียงใครคิดเมื่อกี้มึงคิดว่าเราจะสามารถ มึงคิดว่าเรา ห้องตันแล้วนะเกม โว้เกมไม่อยู่อยู่แต่ไอ้เฮียนี่
โอเค
เฮ้ยกูเอาของมาช่วยแล้วอาเกม
มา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 
เอาเอาพอยต์ไหนบอกบายบายไง
โว้
ต้องจับจมูกต้องจับจมูก
ชัก
ดกจุกจุก
อุ้ย ห้าสิบ damage
โอ้ยกูก็โดนห้าสิบ damage
โอ้ยมันมันมันน้องอยู่มันวิ่งไม่ไล่ ว่าไงอาเกม
หมกกัง
ระเบิดได้ค่ามั้งยัง
ฆ่ามันแล้วลูกแก้วแตกไปแล้ว
เอาโอ้โห
ไม่มีใครเปิดประตู
โอ้ตกใจ
อาเกมฆ่ามังได้แล้วอาเกมใช้ตุ๊กตานรก
ขอฮิวเลย
มันตายไปแล้วนี่ เราไม่เห็นต้องกลัวอะไรเลย
ลูกแก้วมัน
ไม่
สลายไปแล้วเดี๋ยวมันเกิดใหม่
ลูกแก้วมันลูก ลูกแก้วมันแตกแล้วมัน
ใช่ใช่
จะเกิดใหม่
จำจากคราวที่แล้วแต่ไม่รู้ว่าถูกต้องไหมแต่มันน่าจะเกิดใหม่
หรือเอาของอัวไปอีกสิบ
ขอสิบครับ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมันได้มันได้ยี่ห้า
ประโยค ประโยคก็ไม่มียังจะมาขออีก
ก็
ไม่มีอะไรกูต่อสู้อยู่กับไอ้เกมอยู่ตรงนั้น
ก็ ก็อัวอัวแปะ
กูสู้คนเดียวบอกว่าสู้ด้วยกัง
เห็นไหม
เอา
สู้ด้วยกัน
เราสู้เลยกังมันคือชัยชนะของกูกูเป็นคงเอาอาวุธไปให้มึงนะมึงลืมได้ยังไง
มึงปิด มึงปิดประตูขังกูด้วยซัง
กูไม่ได้ปิดประตูประตูมันปิดเองเมื่อกี้จริงๆเราไม่ควรตายด้วยเราตายเพราะเราเราลองของ
เชื่อคำลวงพวกลือไปเชื่อคำลวง
แต่มันทำ damage ได้แต่แค่ไอตัวเคี้ยนนะมัน
ใครตาย
damage มัน เอ โอ อี อะ ลองไหมอาแมงลองไหม
อะไรอะไร
นี่ไง
เฮ้
ง่ายๆบอกแล้วใครๆก็ทำได้
งั้นกูส่งเลยไหมเราจะได้ไป section ต่อไปกันเลย ทำอะไร หรือทำอะไรหรือไปไหน
เอานั่ง นั่งรถเข็งเหรอ
มึงกระโดดข้ามรถไปไอ้แคว
โอ้ย
กูก็ว่ากูติดอะไรเฮ้ยใครเปิดประตู โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
แม่งวิ่งหนีเป็นสกูปปี้ดูเลยเมื่อกี้
จู่ๆก็วงแตก <laughs> กูก็ว่าใครบังเปิดประตู <laughs> เอ มันเงียบแปลกๆว่ะ พงพริกใส่มังพงพริกใส่มังพงพริกพงพริก อย่าเดินมาแถวนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยโอ้โห เออโอ้ยตายแล้วเนี่ยตายแล้วเนี่ย
ไม่นะ ปิดประตูทำเหี้ยอะไรลงมาแล้ว
ไอ้เหี้ย เจอโซโลลำดาบเข้าไป
ไอ้เกมมันไม่พูดด้วยนะไอ้เกมมันอยู่ข้างล่างแม่งวิ่ง
ใครแอบแดกเลือดไปวะ
อพอยมึงไม่รอดแล้วอ่ะเพื่อน
สวนกูมาไอ้สัตว์
หมกตัวหมกใจ โยกตาตือตึงจองควาง เอาหัวไปด้วย
ไอ้เคียทุเรศอ่ะเป็นไงอ่ะ
เอาหัวไป
เอาหัวไปคืออะไรอ่ะ
หมกตัวหมกใจ โยโยคือติ่งจอวาง
โคตรชอบเลยเหี้ยโอ้ยโอ้ย
มันคืออะไรอ่ะเนี่ย ขึ้น
โอ้
ลง
ยจะตายอยู่แล้ว
ขึ้น ลง
แล้วมันตายแล้วมันตายแล้วเฮ้ยมันตายได้วะ
เอ้ย น้องพังเปียก แต่มันฆ่ายากว่ะ อุ้ย
โอ้
มันน่าจะน่าจะชาร์จมันได้ตั้งหกหกนัดไม่ใช่เหรอ
ไม่ลืมไม่เอาอันนี้ไปอ่ะ ฮะ
เออต้องเอาระเบิดไปด้วย
ไม่ลืมไม่เอาอันนี้
เออว่ะทำไมเราไม่เอาดาบไปตีมันวะ
อันนี้ไม่ดีเหรอ
เชี่ยคงดำถือปึง
ตื้อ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 
คงดำถือ
เฮ้ย
ตื้อตื้อตื้อ
ปึง
เหมาะกับลืมมากเลยเป็นคงดำถือปืง
ตื้อตื้อ
หรือนามนา
แง่
ตื้อตื้อตื้อ
หรือมี
ละเลย
ตื้อตื้อ
ปึง เดี๋ยวโอ้เข่งลกให้อ๋ออ๋อคิวเอาคิวเข่งเลย
ตื้อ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 
โย
โย่
โย
อุ้ย
เฮ้ย
เอาเลยยิง
พร้อมยัง
ยิงโอ้ย
วิ่ง
ระวังอาแมงหลบอยู่ข้างใต้แล้วยิงมันจากที่ติง
มัน
ยิงมั้ง
มันมันแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เสียง เสียงอะไร
ไอไอลมไอลม
มันวิ่งหนี
มอนสเตอร์
มันวิ่งหนีไปแล้ว
วิ่งหนีไปแล้ววิ่งหนีไปแล้ว
ไอ้มองสตาร์ดีเทคติก
อ่า
นั่นนั่นเออ
ลา
ระเบิดระเบิดอาเกมระเบิด
ไปไปไปฮิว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 
ระเบิด
มานี่มานี่
อ้าวได้ได้ได้
นี่นี่หิ้วหิ้วข้างหลังเลยข้างหลังเลย นี่นี่เอาโยนลงไปดิ
โยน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 
ไป ลงไป
เอ๊ะ
<laughs> อ้าวแล้วไอ้เบนซ์ได้ไปไหนล่ะ
เฮ้ยนี่นี่นี่คว้าไว้อ่ะ
อะ
อ้าว
อ้าว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่เป็นไร เราทำได้แล้วทุกคนเราทำได้แล้ว
หมก
เราสังหารมันลงได้แล้ว
หมกโอ้ย
หายเฮ้ยคาถาคาถา
เฮ้ย
คาถาอย่าให้ไอ้เกมมันได้อย่า เอามาลี่
แฮร์รี่แฮร์รี่พอตเตอร์
เอามาลี่
ไม่ มันเป็นของข้า
แฮร์รี่พอตเตอร์
มาไปของอ้ว หัวมันหลวมันคืออะไร มันคือของอ้ว
สึกชิงจากเรา ไม่รู้อ่ะ
อย่าปล่อยไม่ปล่อย
อุ้ย <laughs> โอ้ยมัน
ไอที่ที่ออกอันที่สองมันอยู่
เข้าไหน
โนมาโนมาโอ้
เนี่ย
โอ
อ้ายอย่า
้
อุ้ยอุ้ยจับไว้จับไว้อ้ย่าอย่ามากระเด้ง
โอ
หายยาแมง
ไอ้อ่ะ
แล้วหัวอาแมงเออแล้วหัวอาแมงไปไหนอะ
อาแมงตายเหรอ
ปึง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 ตกปึงตกไปซอกไปเก็บด้วย
อ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยนม มึงนี่ไรปลาหยกจริงๆ ไรปลาหยก
เสียงอะไรวะ โอ้มีปืนนะ เสียงอะไรวะมันกี้อยู่ข้างหลังเมื่อกี้ เล็งยิง อ้าวยิง อ่าเรียบร้อย อุ้ยอ้า ไอ้สัตว์ มันมันไม่สลบ
เรียบร้อย
มันไม่สลบอ่ะไอ้เหี้ย
แม่งดูด
ตอนหน้าพวกเราต้องสัญญากัน ว่าเราจะไม่สนใจกระทาแล้วก็โยนมันทิ้งไป
มันเหมือนคงใน Lord of the Ring เหงแหวงอ่ะ เราก็อยากจะมีอยากจะเป็น
ทำ
ผู้ที่ครอบครองแหวงนั่ง
เด็กยังเป็นจองเว่
เฮ้ยเด็กเหี้ยโอ้ย ตามมาฮาฟอุ้ยอุ้ยโอ้โอ้โอ้
อุ้ย
มันกัดได้ด้วย
เอาพอ
ตัดเข้ามาเข้ามา มันจะยิงเลเซอร์นะ หรือหวาเปล่า หาไม่ลง มันเดินหนีไปไหนไม่รู้อ่ะ
ข้างหลังข้างหลัง
อุ้ยโอ้เด็กเหี้ย
เริ่ม เริ่มมีของอีกสักชิ้นไหม
อ่า ยังไม่ได้ไปดูอันสุดท้ายอ่ะกับทางขวายังไม่ได้ไปดู เล่นกับอาร์ไซคอบอยู่โอ้ยของเยอะของเยอะ
เริ่มมาดูซิของครบแล้ว
ของเยอะช่วยหน่อยช่วยหน่อยของเยอะ
อัวไม่หลอกแล้ว
โอ้
หัวมาช่วยแล้วกลางพง
อัวอ้าวไม่ใช่อัวแต่เป็นเครื่องอัวเครื่องอัวไม่หลอกแล้ว
ขอให้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีกว่านะอาพอย
อ่าพลอย
เอ้ยอัวกำลังจะลงไปแล้วลืมไม่ต้องคิดถึงอัว
อ่าพาย
อัวกลับมาแล้ว เมื่อกี้กูไปลองของกูไปจับขามัน
อัวนึกว่าอัวจะตายซะแล้ว
มันเหยียบ ก็มันเหยียบทะลุมึงมาเลยอ่ะกูก็ไม่รู้ว่ามันมาไม่ลงแล้วยังไงวะ กูดงคงเดียวเลย
หัวเป็นคงช่วยลือนะอากลางพง
รองเท้ามันใส่เพียงซิ่งอ่ะ
เออ
ทะลุเลย